ไหนอ่ะ
แป๊บนึง
จบแล้วมั้งข้างนอกอ่ะ
แป๊บนึง
ข้างนอกใกล้จบอย่างจ้อน จบแล้ว จบแล้วเจ
จริงปะเนี่ย
ไปเลย เออประกาศเลยประกาศเลยให้หลานกูร้องเลย
อุ้ยแป๊บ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  อุ้ย
ไปใช้เนื้อที่เยอะเกินไป
ต่อครับกรรมการ
ลงเลยลงเลยลงเลยหักคะแนนแล้ว
รอพิธีกรก่อนดิรอพิธีกรก่อนดิพิธีกรหายไปไหนอ้าว
คุณจุกก็ยังเป็นตำรวจไหมคะ
เฮ้ย คอยออนไลน์วีใหม่เหรอ
เอาละครับก็จบกันไปอีก วงหนึ่งนะครับ จะขอบคุณวง Baby Big Boy ด้วยนะครับ
อันนี้ได้ อันนี้ได้เงินล้านเลยไหมครับ
อะไรนะคะ
อ๋อยังครับผม
อ๋อยังเหรอ
มีอีกไหมครับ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 
อ้าวเดี๋ยวเป็นโชว์จาก
พิเศษจากสอนอนะคะ
อ๋อใช่ไหมสม
ใครร้องอ่ะอย่าบอกนะผบร้องเหรอ
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากเลย
เอาดีโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
โชว์พิเศษเลย
หลานหลานขึ้นไป
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหล test 1 2 3 test ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
คุณตำรวจครับ
เจ๊อันนี้เหรอลุงอ่ะ
เอาดีรีบพิจิตรเหรอ
ไม่ใช่คนนี้
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ไทยบ้านไทยบ้านไทยบ้านไม่ใช่ไทยบ้าน
นั้นลุงต่อจากคนนี้เลย
อ้าวเหรอ
พอดีอยู่ดีเขาก็ขึ้นอ่ะ
อ้าวไทยบ้านตอบบิ๊กบอยนะ
ไม่ใช่ไทยบ้าน
ไม่ใช่ไทยบ้าน
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ไทยบ้านโป๊ะ
ได้ยินเสียง
โอ้ยได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ ได้ยินครับหนู
หลับตาร้องเลยลูกอย่าหลุดขำพอสู้
เอ้า นายกแก่
เก็บไออินฟลูเอนเซอร์
หน้ามาครับหน้าแก่ครับหน้าเด็กหน่อยขอหน้าเด็กอ้อนหน่อย
เขา
แม่ง
เก็บลูกแบบนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ด่าครับ โอ้ย ได้ยินเสียงเพลงไหมยัง
โอ้ยได้ยินครับ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงอะไรอ่ะเนี่ย
ครับตัวริม
ได้ยินแล้วครับผม
ต้นริมเหรอ
พี่ครับในนี้มีลิงด้วยเหรอครับ
เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมา ไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกลสักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้ นานก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว
เจถอดรองเท้าอ่ะ
แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอดันน่ารักซะซะ แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม อยากมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เข้าทีละคนครับเข้าทีละคนครับ เตือนแล้วนะ
นิ่มๆนะนิ่มๆนะ
ไม่จบ
ยังไม่ทัน ได้ตั้งตัว
ตั้งมีใครเอาของ
ฉันไม่กลัว
ออกไปแล้วนะครับ
ถ้า
ลูกปืนนั่นเองเข้ามาออกไปครับออกไป
ฉันไม่ยอม มาทำลาย หัวใจของฉัน
แต่นักร้องเลยเขาพูดเสียงดัง
เงียบหน่อยได้ไหมครับจะฟังนักร้องครับ
ทบทวน แต่ใจก็ยังหวนย้อนคืน เดิม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องตื่น และฉันก็ฝืนใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น ขอโทษครับเสียงไม่ถึง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ฟังได้ทั้งวันครับ
นั่น พี่ก็ฟังได้ทั้งวันเหมือนกันนะ
นะ
เรียนหลานกูร้องจบมึงวิทยุกันทั้งสอนอเลยนะเข้าใจไหม
เธอมาทำให้ ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง
เออตบมือวิทยุ
โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ตะโกนเลยตะโกนเลย ว้าว เฮ้ย เนี่ย
ขอเสียงตบมือให้กับโอ้ดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลย
รักมึงเชื่อกูบ้าจากกูวิเคราะห์แล้วเป็นเสียงที่แบบ นุ่มนวลมากเลยดัก
คนนี้ป้าเจ้าภาพเจ้าภาพกินเจคนนี้ป้าเคยได้คุณน่ะเคยได้ยินน่ะ
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ฟังได้ทั้งวันครับ
คนนี้ป้าคนนี้ร้องเมื่อกี้เขาเจ้าภาพกินเจป้าเขาจะเล่นกินเจป้าข้างนอกอ่ะ
ต่อไป
อะไรอ่ะ
คือฟังได้ทั้งวันเลย
ใครครับ
นี่
เป็นคิวของน้องซินนะครับ อยู่ไหมเอ่ย
โปโลอยากร้องเพลงครับ
น้องซินซินครับ
โปโลอยากร้องเพลงครับ
ไอโปเขาได้ฉายา
อยากร้องเพลงเพียงเธอครับของมียู
มียูทำทายแล้วเหรอ
รับคนเข้าแก๊งนะครับผมแก๊งใหม่ครับรับคนเข้าแก๊งนะครับ
เฮ้ยอะไรครับ คนละงานละ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คนละงาน
ร้องเพลงครับพี่
เฮ้ยเสียงหล่อด้วย
ฮัลโหลใครครับเนี่ย
โทษจุกโทษจุกโทษจุกแกนะ
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรอจบงานนี้ก่อน ร้องเพลงอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยพอมากเลยอ่ะ
ยังเลย
อ๋อ ซินสู้ๆนะ
ดื่มอะไรดีครับ
ใครเขาตอบพี่อ่ะ
คุณไม่ดื่มเหรอ
ไม่ที่ฉัน
มาเดอร์ตีกันครับ
ปล่อยให้ฉันได้เห็นได้เธอ
โอ้ย
ปล่อยให้ใจของเธอได้เริ่มได้ไหม
เจ๊
เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉัน
แจ็คหายแจ็คหายมันไปไหนละมันไปไหนละมันไปไหนละ
ไม่รู้เดินไปไหน
พี่ครับในนี้ทำไมมีเด็กข้างในนะ
จะเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม
อ๋อกำลังจะมาประกวด
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เจอ
ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
พี่ร้องไม่เป็นเลยตังเกอะ
ไปแล้วห้ามใครรู้จักนะครับ ตรงนี้
โอเคครับ เข้าได้แล้ว
ได้นะครับ
กี่โมง
น่าจะคู่ต่อไปนะ
โอ้ยแล้วหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ แล้วเสียงคือ หนูปากสั่นนะคนดู แล้วหนูแบบ